Hi
สวัสดีค่ะเบนค่ะ
บายค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bento นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเบนนะคะ แล้วก็น้องบอสนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวก็คือเป็นขนมนะคะ ซึ่งขนมอันนี้นะคะ เป็นขนมแบบว่าเหมือนเป็นแบบว่าขนมปอแปะอะไรแบบเนี้ยนะคะ
มันจะเป็นช็อกโกแลตแล้วข้างในมันก็จะเป็นปอแปะอะ
ปอแปะ อะไรนะคะ มันเขียนเป็นภาษาจีน ซึ่งอ่านไม่ออกนะคะ
ใช่อ่านไม่ออก
ตรงนี้มันจะเขียนเป็นภาษาจีนแล้วข้างล่างเขียนคำว่า
เพราะว่า
jumping candy นะคะ นี่
ช้อปปิ้งแคนดี้
jumping candy นั่นเองนะคะ จะเป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาแกะกันก่อนนะคะ
ทำไมต้องใช้กรรไกรด้วยอ่ะ มือไม่ได้อ่ะ
นี่ ตัดเข้ามาแล้วข้างในนะคะ ข้างในซองมันนั่นเองนะคะก็จะมีอยู่
มันก็จะมี 3 ชิ้น
3ชิ้นเห็นไหม
เอ้ยอย่าเทดี ก็หยิบดีเนี่ยตัด
ตัดกลางเลย
โอ้โหเอาจริงเหรอ
ตัดได้ตรงด้วย
เป็น ตัดไม่ตรงด้วยอันนี้คือตัดกลาง
อ่ะ ข้างในนะคะ ก็จะมีอยู่3ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่ง โอ้ย
โอ้โห
เป็นอย่างนี้
อะไรเนี่ยแม่ออกมามันเป็นชิ้นๆไม่ใช่เหรอ พี่เดี๋ยวหนูเอาออก
เอาออกฮะ อ่ะ เดี๋ยวเอาออกมารีวิวก่อน1ชิ้น นะคะ
อี
ที่ ตรงตัวช็อกโกแลตนะคะ ขออภัยที่กล้องไม่ชัดนะคะ ก็ตรงที่ตัวช็อกโกแลตเห็นไหมอุ้ย ตรงที่ตัวช็อกโกแลตนะคะ มันจะเขียนว่า
ว่า
คิทแชท
มันเหมือนคิดแคทอะ
คล้ายๆคิทแคทนะคะ แต่เป็นชิทแชท
<laughs>
นะคะก็
เข้าสู่โหมด ASMR
ทุกคนเบนต้องขออภัยนะคะ ขออภัยในเรื่องการหายใจนะคะ ในแบบ ASMR อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดนะคะ ก็ สามารถคอมเมนต์ติเตือนกันได้นะคะ ซึ่งแบบ เสียงหายใจจะแรงหน่อยๆนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ โอ้เจ็บ
มันจะเจ็บอยู่สักพักหนึ่ง
โอ้เจ็บนะทุกคน มันเป่าไปแบบแรงมากแล้วมันเจ็บ
โอ้โหดังขนาดไหนเจ้าพี่
เห็นไหมทุกคนคือแบบขนาดแบบคนข้างนอกอ่ะยังได้ยินเลยเห็นไหม
มันดังมากเลยเนาะ
น้องบอสยังได้ยินเลยทุกคน
น่ะไกลมากนะ
เสียงดังจริง
ได้ยิน เคยได้ยินเลยเนี่ย
อร่อยมากค่ะ ออกสู่โหมด ASMR นะคะ ก็ คือที่เรากินไปนะคะ มันเป็นแบบว่าเป็นช็อกโกแลตนะคะ แล้วไส้มันจะเป็นสตรอเบอรี่แบบ popping นะคะ เป็นขนม popping นะคะ เป็นแบบป๊อแปะนั่นเองนะคะ ซึ่งคือเสียงมันดังมากจริงๆนะคะ ที่เบนบอกไปนะคะ คือเสียงมันดัง มากๆจริงๆ แล้วพอเรากินช็อกโกแลตหมดนะคะ มันก็ยังมีเสียงปอแปะยังมีปอแปะอยู่ในปากเราอยู่นะคะ แล้วพอกินหมดแล้วเราจะ ได้ลิ้มรสความเป็นสตรอเบอรี่ของปอแปะอันนั้นนะคะ ก็คือมันจะมีความสตรอเบอรี่นิดแบบหวานๆนะคะ สตรอเบอรี่หวานๆอะไรแบบนี้นะคะ ผสมกับ ช็อกโกแลต
มันจะอร่อย
ผสมกับช็อกโกแลตของมันนั่นเองนะคะ ก็คือคลิปนี้นะคะ ไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆนะคะ แค่อยากมารีวิวเพราะว่าทุกคนคงคิดถึงเบนมากเลยใช่ไหมล่ะ คือไม่ได้ลงคลิปมาจะ1 เดือนแล้วค่ะทุกคนก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็คือตอนช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ปิดเทอมแล้วเดี๋ยวจะพยายามลงคลิป แล้วก็ถ่ายคลิปให้เยอะๆนะคะ ก็เดี๋ยวช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมก็ว่างแน่นอนจ้า ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด
กด
subscribe ให้
ข้างล่างคลิปนี้ให้ช่อง Bento ด้วยนะคะ ก็ก้าวสู่ 50 subscribe นะคะ
กดกระดิ่งให้ด้วย
9สู่60 subscribe นะคะ ก็ไปกดแชร์อะไรอย่างงี้ให้ทุกคนมา subscribe ให้เป็นได้นะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ให้เป็นทั้งหมดด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย